สวัสดีครับ พบกับผมกันจาก Kan Estate วันนี้ผมอยู่หน้าที่ดินแปลงแปลงหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับถนนข้าวหลาม โอเคครับ แน่นอนครับว่าถ้าหากพูดถึงถนนข้าวหลามบางแสนเนี่ยเป็นถนนที่คึกคักที่น่าจับตามองมากๆ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลวันไหลนะครับ ถนนข้าวหลามเนี่ยถือว่าเป็นถนนที่ทุกคนต่างใฝ่ฝันที่อยากจะมาร่วมเทศกาล วันไหลสงกรานต์นะครับ แต่ว่า วันนี้ผมไม่ได้มาเทศกาลวันไหล ผมมาพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงแปลงหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับถนนข้าวหลาม ลองมองไปด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นทาง มอเตอร์เวย์กรุงเทพพัทยานะครับผม ส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นทางบางแสน และที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมไกลๆเนี่ยครับ สีแดงๆก็คือโรงเรียนสารสาสน์วิเทศบูรพา แน่นอนครับถ้าหากว่าใครเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่หรือว่าคร่ำหวอดในพื้นที่นี้อยู่แล้ว ก็จะรู้ทันทีว่าผมยืนอยู่ณจุดไหนของถนนข้าวหลาม ถ้าหากว่าใครที่เป็นนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เป็นผู้พัฒนาโครงการหมู่บ้านจัดสรรและกำลังมองหาที่ดิน แถวบางแสนหรือว่ารอบๆถนนข้าวหลามอยู่ ผมขอเชิญเป็นอย่างยิ่งครับ เชิญมาดูที่ดินแปลงนี้ ท่านจะรู้ว่าที่ดินแปลงนี้เหมาะกับการทำโครงการบ้านจัดสรรมากๆเพราะว่าห่างจากถนนข้าวหลามเพียงประมาณสัก 100 เมตรเท่านั้นเอง ด้านหลังก็เป็นโรงเรียนสารศาสตร์ ส่วนด้านข้าง ที่อยู่ใกล้ๆกันที่เห็นกำลังก่อสร้างก็น่าจะเป็นการก่อสร้างโรงพยาบาลและใกล้ไปอีกนิดนึงก็จะเป็นในส่วนของปั๊มน้ำมัน และถ้าหากว่า อยากจะเดินทางไปกรุงเทพหรือไปพัทยาก็สามารถไปยังมอเตอร์เวย์ได้ง่ายๆ ห่างจากมอเตอร์เวย์เพียงประมาณสัก 300 เมตรเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงจุดไหนกันแน่ และก็หน้าตารูปร่างเป็นอย่างไร เหมาะกับการทำโครงการหมู่บ้านเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับ